ใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ไปเคยเป็นคนหลายใจหักไปบ่หักจริงสิสาบสิแซงให้เจ้าคือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อ นา ขอบคุณหลายๆครับหนึ่งล้านวิวแล้วนะครับขอบคุณครับหนึ่งล้านวิวภายในสิบสองชั่วโมง สุดยอดเลยฮะเอาให้สองล้านไปเลยเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ ฮะ ป้า โอ้ โอ้เอาดอกไม้มาหอด ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไรครับ
ลำเพลิน
อ๋อลำเพลิน
ลำเพลินค่ะ
โอ้น้องลำเพลินโอ้พ่อพ่อชื่ออะไรลูก
โยมนิน
โอ้ โอ้ยเขาก็หัวหมอแล้วมีลูกซะแล้ว โอ้ขอบคุณมากขอบคุณป้าป้าแม่แม่ด้วยนะ โอ้
รักใครมากที่สุด
รักรักพ่อค่ะ
โอ้ ตายขายบ่ออกได้บ่เนี่ยเขาหัวหมอลำมีลูกบ้านเลยบ่เนี่ย
โอ้ยมีก็มีโลดหันทอ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ลูกเป็นตาฮักก็ดอ
เออ น้องลำเพลินมาเป็นกำลังใจให้พอนะครับฉลองนะครับหนึ่ง
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านภายในสิบสองชั่วโมงได้
นะครับ ครับ
นะครับอีกต่อไปอีกแล้วพี่น้องสุสีฮอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
ครับ
เนาะขอบคุณ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนะครับว่าเสียบ้านฮักอุ๋งอิงน้ำ
แมน
นะครับพ่อพ่อแม่แม่ของสาวน้อยแพงของน้องอุ๋งอิง
ตอนนี้อุ้งอิงไปเบิ้งไล่ท่องไว้เรียบร้อยแล้ว
หาสี่ฮอดสองล้านนี่รีบบอก
สองล้าน
ขอบคุณ ขอบคุณพี่กุ้งมนจิตนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยแพงดันต่อไปแช่ต่อไปครับพี่น้องครับกับผลงานเพลงจบแบบประเทศเนาะ สุดยอดครับขอบคุณครับดันในฮอดสองสามล้านวิวกันแล้วกัน หน้าตาโง่ๆกับพ่อหูโตว่าถึกสวมเขาเนาะ หน้าตาโง่ๆเนาะหน้าตาโง่ๆ เอาจังสินะครับมื่อนี้ยังเสียงบ่ปานใด นะครับบ่ได้นอนเบิดมือเลยเดี๋ยวพี่น้องฟังไปเรื่อยๆมืออื่นครับต้องการแสดงอยู่พัทยาเด้อจบจากนี้กทมหมดแล้วนะครับเหลือแค่สองมือค่ำนี้เจอกันที่พัทยาปากทางเขาตะโลแล้วก็ยี่สิบเก้าเจอกันที่นะครับปลวกแดง แอล จี นะครับระยองครับเอาขอเสียงคนมักจอบไหลนะครับ พิเศษสำหรับนะครับเมียเขาก็แล้วกันครับ ทนรอไม่ได้ จะหาทาง แลไป คอยเห็นใจคนมีเมีย เห็นใจคนบ่มีเมีย คนโสดท่านไหนครับคนโสดครับ คนบ่มีคู่เลยครับ คนบ่มีผัวเนี่ย ผู้ใดอยากได้ผัวเพิ่มเสียงดังๆเลย พี่จอบลอยสิลง บาน รอ บ่นานเด้อน้อง เมียเพื่อเจอกันไหม ข้าม ถึงบ่เป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย ต้องดังกันเด้น้อง เมียเขาเอ้ยเมียเขาเอ้ย มักหลายหลงมักเมียเขาครับ ฮิฮิฮิ ขอบคุณครับ ลงหานางน้องถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหักจนเมามัวอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวแล้วบังมุมใดก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจับสั่นเมื่อเจอกันส่งสายตามา อยากเข้าไปหา ญาติคนเขาด่าว่าเอามาสู่อยากถึงลูกของผู้เป็นผัวบ่อยากเห็นสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในจนมาว่าออกบ่มีค่าใดเป็นชู้ทางใจบ่เจตนา อารมณ์มักเมีย จะต้องคืนกินกอดกล่อมเรา บัดยามคิดว่า คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่เพียงซื่อๆบอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยว ว่าทูที่ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกหน้าการตาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตายังตั้งอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอก ยินดีครับเอาแฟนเจ้าคือ ยาวไปยาวไป หลงมักเมีย ขันเบากะยานเขาได้ยิน กับต้องเกิน ก็เขาบัดยามสิพา คิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปเฝ้าได้แต่เห็นซื่อๆบอกกล้าเสียยานปีนต้นงิ้ว One two three ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการตาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากให้อาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสาน้องเป็นแม่ห่างอายกะเสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีครับเอาแฟนเจ้าคือ มีผัว
บอสสุดยอดเลยบอส สองล้านวิวบอสสองล้านวิว
สุดยอดครับ
ยอดบอสสองล้านวิวเลย
สุดยอดนอนมารับเลยละคอยมันไปรุ่นสองล้านวิวต่อ
ไปนอนบ่หลับนอนยันได้เสียท้องให้ลูกสาวที่ลูก
โอ้ยท่องพร้อมอยู่แล้วท่องนั่น ถือว่าบ่ธรรมดาในวินาทีนี้
ไปเบิ้งอันนั้นไปหัวหน้าไปเบิ้งไอ้ยังก่อน
ครับ
อยู่อยู่ในช่องที่เขาเจ้าลั่นเป็นตัวเลขนี่คือจังสล็อตนี่ไม่ไหลเบิ่งดีดีพี่น้อง
อ่า รุ่นอยากดูสดๆว่ะ
แม่
เดี๋ยวปีหน้านะครับเราปรับปรุงใหม่ต้องการอยากได้ยูแดนเซอร์ประมาณร้อยยี่สิบคนครับ
อ้าวผู้ใดอยากร่วมงาน
ฤดูกาลหน้าผู้ใดอยากร่วมงานศิลปินนักร้องออดิชั่นติดวงเจอกันที่บ้านแพง
ครับ
ผมต้องการแดนเซอร์ร้อยยี่สิบคนนะครับฤดูกาลหน้า
จวดจ้านฟาดบึ้มไปเลย
ไปเมืองน้ำกันปีนี้ไม่ได้ปรับปรุงหลายครับมันอยู่ในช่วงที่โควิดเนาะ
ครับ
สุดบ่งามลิ้นบ่มวนกับขออภัยพี่น้องปีหน้าจัดเต็มแท้แน่นอน เนาะ
เอาใจพี่น้องเจ้าภาพรอบหน้า
ไม่ผิดหวังแท้แน่นอน
วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานบางปูโปรโมชั่นนะครับขอบคุณทีมงานกำนันแกะผู้ประสานขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณพี่น้อง
แมนครับ ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องที่กำลังเบิ่งกำลังชมทุกท่านและขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกกำลังชมอยู่ในขณะนี้ด้วย
แมนครับส่งให้กับศิลปินท่านนี้ครับสาวน้อยมหัศจรรย์วัยสิบหกปี ลูกสาวพ่อใหญ่โจ
แม่ผู้ใด
นะครับพ่อเชียร์ลูกลูกกับผ้าพ่อไปอยู่นี่ละเออกับซิงเกิลแรกหนึ่งวัน
หนึ่งวัน หนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิวติดหนึ่งมาแรง ห้าวัน